บทที่ 3821 เมื่อได้ยินเสียงดังสายตาของทุกคนก็จับจ้องทันที แม้แต่หยางเฉินก็เช่นกัน เสียงนี้คุ้นเคยสำหรับทุกคนในที่นั้น เพราะมันคือเสียงฝีเท้าอันน่าเกรงขามของเอ๋อจู้ ปรากฏว่าเป็นเกาเจิ้งชางเมื่อเห็นว่าทุกคนกำลังให้ความสนใจไปที่ป๋อวีสู้และหยางเฉินก็ไม่มีใครสนใจเขาและเอ๋อจู้เลย เอ๋อจู้ก็มองไปที่หยางเฉินเช่นกัน เกาเจิ้งชางรู้สึกทันทีว่ารุ่งอรุณของเขามาถึงแล้ว เขาคิดว่าเป็นพระประสงค์ของสวรรค์ สวรรค์ไม่ต้องการให้เขาตายจึงให้โอกาสเขาหลบหนี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เกาเจิ้งชางก็ตื่นเต้นมาก เขาใช้วิชาลับซ่อนลมหายใจทันที และหลบไปในทิศทางที่ไม่มีใครอยู่อย่างเงียบๆ ผลก็คือทันทีที่เกาเจิ้งชางหลบหนีไปได้10 เมตร เอ๋อจู้ก็ฟื้นคืนสติ เอ๋อจู้ที่โกรธจัดก็ก้าวเท้าอย่างเต็มกำลังและไล่ตามไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าพลังการฝึกฝนของเอ๋อจู้จะไม่แข็งแกร่งเท่าเกาเจิ้งชาง แต่ความเร็วของเขานั้นน่าทึ่งมาก ด้วยร่างกายที่ดุร้ายแม้กระทั่งก่อนที่เขาจะไม่ฝึกฝน ความเร็วของเขาจึงไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะตามทันได้ บัดนี้ภายใต้การนำของหยางเฉินเอ๋อจู้ได้ฝึกฝนจนชำนาญแล้ว และความเร็วของเขาก็พัฒนาขึ้นมาก ร่างกายของเขาเร็วกว่าสัตว์ร้ายในป่าลึกเสียอีก เกาเจิ้งชางจะวิ่งหนีได้อย่างไรกัน เอ๋อจู้ดูเหมือนจะแค่ก้าวเดินอย่างสบายๆ แต่แต่ละก้าวก็ยาวไกลถึง 5-6 เมตร หมาแก่ๆยังอยากหนีอีกหรือ เอ๋อจู้คำรามอย่างดุร้ายดุจสัตว์ป่าในลำคอ แววตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า เอ๋อจู้โกรธทันทีการหลบหนีของเกาเจิ้งชางในตอนนี้ทำให้เขาโกรธมาก เกาเจิ้งชางมีสีหน้าขมขื่นเขาคิดว่าตัวเองจะรอดตัวไปได้ ขณะวิ่งหนีเขายังวางแผนในใจว่าจะต้องกลับมาแก้แค้นหยางเฉินในอนาคต และก่อนที่จะฆ่าหยางเฉินเขาต้องฆ่าไอ้เวรเอ๋อจู้ก่อน เกาเจิ้งชางคิดว่าเอ๋อจู้นักบูที่มีวิถีบูต่ำกว่าตนมาก ได้ต่อสู้กับเขาและใช้เขาเป็นเป้าหมายในการฝึกฝน นี่คือความอัปยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เขายอมรับการถูกคนที่แข็งแกร่งสังหารได้ แต่เขาไม่อาจยอมรับการถูกสังหารและถูกดูหมิ่นโดยนักบูที่อ่อนแอกว่า และเขาไม่อาจกลืนลมหายใจนี้ลงไปได้ แม้ว่าในขณะนั้นเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก และอาจตายได้ทุกเมื่อ แต่เขาก็ยังไม่อาจยอมรับได้ เขาเต็มไปด้วยความเคียดแค้นต่อหยางเฉิน อู่ซงป้า และคนอื่นๆ เมื่อเห็นว่าเอ๋อจู้ขวางทางไว้เกาเจิ้งชางก็คลุ้มคลั่ง ไออสุรกายขยะคิดว่าจะหยุดฉันได้หรือ ไปลงนรกซะ เกาเจิ้งชางคำรามกึกก้อง ทันใดนั้นเกาเจิ้งชางก็กระโดดขึ้นมือของเขาเต็มไปด้วยพลังงานใบหน้าดุร้ายกัดฟันแน่นพร้อมแสดงความโกรธออกมา ทันใดนั้นหมัดใหญ่ของเกาเจิ้งชางก็ฟาดเข้าที่หน้าอกของเอ๋อจู้อย่างไม่ปราณี เอ๋อจู้ไม่หลบ เลือกที่จะต่อสู้แบบประจันหน้า เขายังโบกหมัดใหญ่ฟาดเข้าที่หน้าอกเกาเจิ้งชางอย่างแรงเช่นกัน ทั้งสองไม่ได้เคลื่อนไหวเพิ่มเติม มีเพียงการโจมตีกันอย่างรุนแรง และบ้าคลั่งเพียงแต่ต้องการทุบหัวใจของกันและกันด้วยหมัด บูม บูม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวยังคงดังต่อเนื่อง เลือดไหลนองปากของทั้งสอง บทที่ 3822 ในขณะนี้เอ๋อจู้และเกาเจิ้งชาง พยายามสุดกำลังที่จะระเบิดพลังออกมา กัดฟันแน่นและยึดไว้แน่นเพื่อไม่ให้ถูกพัดหายไป เมื่อใดก็ตามที่การโจมตีของคู่ต่อสู้มาถึง ร่างกายของพวกเขาจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เลือดจะไหลออกมาจากปาก และใบหน้าของพวกเขาจะซีดเผือดลง เรื่อยๆพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาก็ถูกกระแทกอย่างต่อเนื่อง เกาเจิ้งชางรู้สึกเพียงมือชาจากความตกใจในตอนนั้น เขาโกรธจัดเดิมที เขาคิดหาวิธีตอบโต้หลังจากหลบหนี แต่เอ๋อจู้ปิดกั้นอีกครั้ง ดึงดูดความสนใจของทุกคน และเขาก็ก้าวเข้าสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกครั้ง เกาเจิ้งชางคำรามอย่างดุร้ายพลางเปล่งเสียงออกมาว่า ไอ้เดรัจฉาน แม้วันนี้ฉันจะฆ่าแกไม่ได้ ฉันก็จะทำให้แกกลายเป็นขยะให้แกได้ แต่นอนอยู่บนเตียงไปตลอดชีวิต เกาเจิ้งชางผู้โหดเหี้ยมตัดสินใจทำให้เอ๋อจู้กลายเป็นคนไร้ค่า เอ๋อจู้เต็มไปด้วยรัศมีดุจสัตว์ป่า เขาพูดอย่างเย็นชาว่า ไอ้หมาแก่ฉันจะเป่าหัวหมาของแกให้ขาด เอ๋อจู้คำรามพลางยกมือขึ้นฟาดหัวเกาเจิ้งชาง เกาเจิ้งชางเห็น ดังนั้นก็รีบยืดแขนออกป้องกันศีรษะทันที หากหมัดนี้เข้าเป้าหัวของเขาจะแตกกระจายราวกับแตงโมในพริบตา เกาเจิ้งชางไม่กล้าจินตนาการภาพนั้น เขาทำได้เพียงพยายามป้องกันอย่างเต็มที่ เดิมทีเกาเจิ้งชางวางแผนที่จะใช้พลังภายในที่เหลือทั้งหมด เพื่อกำจัดเอ๋อจู้ แต่หลังจากต่อสู้กันมานานทั้งสองก็ยังคงสูสีกัน เมื่อเขาแข็งแกร่งเอ๋อจู้ก็แข็งแกร่งเช่นกัน และเมื่อเขาอ่อนแอเอ๋อจู้ก็อ่อนแอลง เห็นได้ชัดว่าเอ๋อจู้มองเขาเป็นเป้าหมายในการเป็นคู่ซ้อมมาโดยตลอด ปัง หมัดอันทรงพลังของเอ๋อจู้พุ่งเข้าใส่แขนของเกาเจิ้งชางที่ปกป้องศีรษะ เสียงดังสนั่นเกาเจิ้งชางไม่สามารถพยุงตัวเองได้อีกต่อไป ถูกโจมตีอย่างแรงจนกระเด็นออกไป ร่างของเขากระเด็นออกไปห่างออกไปไม่กี่เมตร เอ๋อจู้จ้องมองเกาเจิ้งชางด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะวิ่งไล่ตาม เกาเจิ้งชางตัวสั่นอย่างรุนแรงดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวแขนของเขาสูญเสียความสามารถในการขยับไปชั่วขณะ ทันใดนั้น เขาเตะเท้าอย่างแรงเพื่อหนีจากเอ๋อจู้ ทันใดนั้น เอ๋อจู้ก็กลายเป็นสัตว์ร้ายในสายตาของเกาเจิ้งชางทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เดิมทีเมื่อเกาเจิ้งชางเห็นเอ๋อจู้ครั้งแรก แม้จะตกตะลึงกับรัศมีอสูรบนตัวเอ๋อจู้ แต่มันก็เป็นแค่ความตกใจเขาไม่ได้จริงจังกับเอ๋อจู้เลยสักนิด เพราะวิถีบู๊ของเอ๋อจู้นั้นอ่อนแอเกินไป จึงไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับตนเอง ในโลกบู๊โบราณกลาง แม้แต่สิ่งมีชีวิตอย่างเอ๋อจู้ก็ไม่มีแม้แต่คุณสมบัติที่จะพบเห็นเขา แต่เกาเจิ้งชางไม่เคยคิดเลยว่าชายหนุ่มที่มีวิถีบู๊ต่ำกว่าจะมาพรากชีวิตเขาไปในเวลานี้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุด ภาพเช่นนี้เป็นสิ่งที่เกาเจิ้งชางไม่เคยฝันถึง เขาคิดว่าต่อให้ถูกฆ่าตายก็คงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหยางเฉินอย่างแน่นอน เมื่อเอ๋อจู้เข้ามาใกล้เกาเจิ้งชางก็ยิ่งสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เขาแทบจะทรุดลงและกรีดร้องเสียงดัง แก อย่าเข้ามานะ ไอ้เวรไสหัวออกไปจากที่นี่ ถ้าแกกล้าฆ่าฉันแกจะต้องเสียใจรีบไสหัวออกไปจากที่นี่ เอ๋อจู้กล่าวอย่างเย็นชา ไอ้แกตายยากไม่ใช่ว่าแกเคยหยิ่งผยองมาก่อนหรือ ถ้าแกกล้าก็ลุกขึ้นมาสู้กับฉันต่อไป ความโกรธเกรี้ยวของเกาเจิ้งชางก่อนหน้านี้ทำให้เอ๋อจู้โกรธอย่างมาก หากไม่ใช่ เพราะคำแนะนำของหยางเฉิน เอ๋อจู้คงถูกเกาเจิ้งชางล้มไปนานแล้ว ดังนั้นณเวลานี้เอ๋อจู้แค่อยากสั่งสอนเกาเจิ้งชาง และไม่อยากให้อีกฝ่ายมีโอกาสลุกขึ้น บทที่ 3823 ท้ายที่สุดแขนของเกาเจิ้งชางขยับไม่ได้ ซึ่งส่งผลต่อความเร็วในการหลบหนีของเขาอย่างมาก เขาสะดุดล้มลงหลายครั้ง แต่เสียหลักล้มลงกับพื้นหลังจากวิ่งไปได้ 2-3 ก้าว เอ๋อจู้ก็ไล่ตามเกาเจิ้งชางทันอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นเกาเจิ้งชางกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากสวรรค์และปฐพี แต่ไม่มีใครตอบรับขณะที่เขาหวาดกลัว เขาก็เริ่มสิ้นหวังแล้ว เอ๋อจู้ไม่กลัวภัยคุกคาม แม้ว่าเกาเจิ้งชางจะมีไพ่เด็ดอื่นๆ และสามารถหาคนที่แข็งแกร่งกว่าได้ แต่เอ๋อจู้ก็จะไม่คิดถึงไพ่เหล่านั้นเลย ยิ่งกว่านั้นเกาเจิ้งชางไม่มีไพ่เด็ดเหลืออยู่ในมืออีกต่อไปในเวลานี้ เป็นไปไม่ได้ที่ใครก็ตามในโลกบูโบราณกลางจะสามารถช่วยเขาได้ เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถข่มขู่เอ๋อจู้ได้ เกาเจิ้งชางจึงรีบหันไปมองหยางเฉินอีกครั้ง หยางเฉินหยุดมันเร็วเข้าแกอยากให้พี่น้องที่ดีของแกถูกแก้แค้นจริงหรือ หยุดมันเร็วเข้าอ้าวแม่งเฉยซะงั้นไอ้สารเลว หยางเฉินไม่แม้แต่จะมองเกาเจิ้งชางในตอนนี้ แต่กลับพูดกับอู่ซงป้าและคนอื่นๆอย่างเฉยเมย เรื่องนี้ทำให้เกาเจิ้งชางโกรธจนแทบตาย เขาไม่เคยถูกดูหมิ่นเช่นนี้มาก่อน คนที่กล้าดูหมิ่นเขาแบบนี้ในตอนนั้น ตอนนี้ก็ตายไปหมดแล้ว ทันใดนั้นเอ๋อจู้ก็ก้าวออกมาเตะขาเกาเจิ้งชางอย่างรุนแรง แกรก ขาของเกาเจิ้งชางถูกเอ๋อจู้เตะหัก เขาล้มลงกับพื้นลุกขึ้นไม่ได้ เขาได้ แต่กรีดร้องอย่างเจ็บปวดใจ อาร์ ไอสารเลว ฉันสาบานว่าแกจะต้องตายอย่างน่าอนาถ พวกเขาจะลอกผิวหนังของแกออกทีละชั้น ดึงเอ็นและกระดูกของแกออกมาแล้ว ทำให้แกต้องมีชีวิตเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย เมื่อได้ยินคำสาปของเกาเจิ้งชาง รัศมีอสูรกายบนร่างของเอ๋อจู้ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะภาพเหล่านั้นปรากฏขึ้นในจิตใจของเอ๋อจู้แล้ว เพราะคำพูดของเกาเจิ้งชาง เอ๋อจู้เดิมทีเป็นกายอสูรกายและวิถีบู๊ของเขาอ่อนแอเกินไปเขาเพิ่งได้ฝึกกับหยางเฉินและไม่ได้ฝึกฝนมาหลายวัน เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เลย บัดนี้เหตุผลของเขาถูกบดบังโดยสายประคำพุทธ10 สายที่หยางเฉินมอบให้ ในขณะนั้นคำพูดเหล่านี้ค่อยๆกระตุ้นกายอสูรกายของเอ๋อจู้เนื่องจากการกดของสายประคำพุทธ10 สาย เอ๋อจู้จึงรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ชั่วขณะสีหน้าของเขาเริ่มดูร้าย ขณะนั้นเอ๋อจู้อยากจะระเบิดร่างเป็นอสูรแล้วกัดคอเกาเจิ้งชางตรงหน้าและถลกหนังของเขาออก แต่กลับถูกสายประคำกดไว้ แกกำลังหาความตาย เอ๋อจู้คำราม เสียงนั้นทรงพลังมาก ทรงพลังจนทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกเจ็บหู เกาเจิ้งชางเองก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเอ๋อจู้ตรงหน้า เขารู้สึกประหม่าอย่างมากในตอนนี้ และคิดว่าจะถูกเอ๋อจู้กัดตายในวินาทีถัดไป จากนั้นเกาเจิ้งชางก็รู้สึกเพียงว่าใบหน้าของเขามืดมนลง ทันใดนั้นใบหน้าของเอ๋อจู้ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า อ้าปากกว้างใส่เขาเผยฟันขาวออกมา เกาเจิ้งชางแทบจะเป็นลมในทันทีเหม็นก็อีกส่วนหนึ่งทว่าฉากนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกสัตว์ร้ายกัดคอ แต่เอ๋อจู้ก็พยายามควบคุมตัวเองอย่างเต็มที่ แม้ร่างกายจะปรารถนาให้เขาระเบิดออกมาดุจสัตว์ร้าย แต่เขาก็ยังคงควบคุมตัวเองไว้แน่น สุดท้ายเขาฝืนกัดมันตรงๆ แต่กลับยื่นมือออกไปจับคอของเกาเจิ้งชางไว้แน่น เล็บของเอ๋อจู้แทงทะลุคอของเกาเจิ้งชาง มือของเขาเปื้อนเลือดของเกาเจิ้งชางจนแดงก่ำทันที เมื่อมองภาพสีแดงฉานเบื้องหน้ารัศมีของสัตว์ร้ายในร่างของเอ๋อจู้ก็รุนแรงยิ่งขึ้น เขาอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้าง ทันใดนั้นฟันขาวในปากของเขาก็เริ่มแหลมคมขึ้นอีกที เมื่อเห็นภาพนี้ทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึงและหวาดกลัว บทที่ 3824 เดิมทีทุกคนคิดว่าเอ๋อจู้นั้นดูร้ายกว่า และรัศมีของเขาก็ใกล้เคียงกับสัตว์ป่า แต่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าการกระทำของเอ๋อจู้ในขณะนี้จะเต็มไปด้วยการกระทำของสัตว์ป่า แม้แต่เขี้ยวของเขาก็งอกออกมา ในขณะนี้ทุกคนรู้สึกว่าเอ๋อจู้อาจเป็นสัตว์ร้าย และพวกเขาก็ถอยออกไปโดยไม่รู้ตัว แม้แต่หมาชาวและคนอื่นๆ ก็ยังตกตะลึงสงสัยว่าหยางเฉินเอาคนแปลกและน่ากลัวเช่นนี้มาจากไหน พวกเขาไม่ได้กลัวความแข็งแกร่งของเอ๋อจู้เลย เพราะความแข็งแกร่งของเอ๋อจู้นั้นอ่อนแอมาก แต่รัศมีที่น่ากลัวและรุนแรงของสัตว์ร้ายบนตัวเอ๋อจู้ทำให้พวกเขากลัวมาก ท้ายที่สุดแล้ว ไอ้หมอนี่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ดุร้าย ยิ่งไปกว่านั้นพฤติกรรมของเอ๋อจู้ในตอนนี้กลับดุร้ายราวกับสัตว์ร้ายทำให้พวกเขาสงสัยและคาดเดาตัวตนของเอ๋อจู้ หม่าชาวอดไม่ได้ที่จะถามอู่ทรงป้าว่า ท่านเจ้าเมืองอู่เกิดอะไรขึ้น ท่านเคยเห็นชายคนนี้ที่พี่เฉินพากลับมาก่อนหน้านี้หรือไม่ เมื่อได้ยินคำพูดของหม่าชาวเหอชิงหลง และคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆมองไปที่อู่ทรงป้า พวกเขาต่างก็สงสัยในเรื่องนี้เช่นกันแม้แต่ไปอยู่สู้และท่านเจียงก็มองไปที่อู่ทรงป้า อู่ทรงป้ายิ้มอย่างขมขื่นพลางส่ายหน้า เช่นเดียวกับท่าน ฉันก็เห็นชายแปลกหน้าคนนี้เป็นครั้งแรกเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าพลังของเขาไม่ได้แข็งแกร่งนัก แต่รัศมีของเขานั้นแข็งแกร่งมาก ทำให้ผู้คนรู้สึกเกรงขาม ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านหยางไปอยู่ที่ไหน6 เดือนที่ผ่านมา ในเมื่อคุณหยางสามารถพาคนแปลกหน้าเช่นนี้มาจากที่นั่นได้ ฉันคิดว่าที่นั่นต้องพิเศษมากแน่ๆ บางทีอาจเป็นเพราะพลังที่อยู่เบื้องหลังคุณหยาง ทุกคนพยักหน้าและเริ่มพูดคุยกัน บางคนกล่าวว่าคุณหยางเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว พลังที่อยู่เบื้องหลังเขานั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง และมันเหนือจินตนาการของเราอย่างแน่นอน แต่ฉันไม่เคยเข้าใจเลยในโลกบูโบราณกลางนี้ไม่ควรมีปรมาจารย์หรือพลังที่แข็งแกร่งเกินไป แล้วพลังที่อยู่เบื้องหลังคุณหยางอยู่ที่ไหน เป็นไปได้ไหมว่าคุณหยางมีความสามารถในการเข้าสู่ดินแดนอื่นได้ตามต้องการ บางทีคุณหยางอาจมาจากโลกบูโบราณบนก็ได้ ท้ายที่สุดแล้วนักบูทุกคนย่อมรู้กฎของโลกบูโบราณ เมื่อระดับวิถีบูในโลกบูโบราณกลางถึงระดับของอู่ซงป้าและคนอื่นๆ แล้วการจะฝ่าฟันต่อไปนั้นเป็นไปไม่ได้ หากพวกเขาต้องการเอาชนะผู้แข็งแกร่งที่มีระดับวิถีบูเท่ากัน พวกเขาทำได้เพียงพัฒนาทักษะการต่อสู้และฝึกฝนทักษะวิชาลับอย่างต่อเนื่อง เพื่อกำจัดผู้แข็งแกร่งที่มีระดับวิถีบูเท่ากัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรระดับวิถีบูของพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่แดนนภาขั้น 6 ชั้นยอดเสมอ และเป็นไปไม่ได้ที่จะฝ่าฟันไปได้ มี เพียงหยางเฉินเท่านั้นที่สามารถกำจัดคู่ต่อสู้ที่มีระดับวิถีบู๊สูงกว่าได้อย่างง่ายดายเพื่อสามารถฝึกฝนตนเองให้ทรงพลังเช่นหยางเฉินได้ทุกคนต่างสงสัยว่าต้องมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวอยู่เบื้องหลังหยางเฉิน และนี่ก็แสดงให้เห็นว่าพลังเบื้องหลังหยางเฉินนั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใด ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นเอ๋อจู้ชายผู้คล้ายกับหยางเฉินผู้ซึ่งวิถีบูไม่แข็งแกร่งนักแต่กลับมีรัศมีอันทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวพวกเขาก็คิดว่าเอ๋อจู้อาจมาจากพลังเบื้องหลังหยางเฉินเช่นกันและครั้งนี้เขาคงได้ติดตามหยางเฉินมาฝึกฝน ชั่วขณะหนึ่งทุกคนต่างคิดตรงกันว่าโลกบูโบราณกลางกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ